ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับ คลิปนี้มีแม่ลูก ลูกแม่ครับ แม่ผสม KF68 ได้เดือนกว่า ลูกเพิ่นว่าเป็นลูก CY ใบหาบ่เห็นครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ แม่เพิ่นผสมได้เดือนกว่าเนาะ
ครับผม
เดือนกว่า เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดแม่ให้เบิ่งก่อนครับ ใบหลอดเพิ่นครับ นี่ครับ เพิ่นผสมกาเลส 68 ผสมวันที่ 17 กรกฎาคมครับ นี่ครับ ใบหลอดครับ เอามาเบิ่งรายละเอียดงัว ฟังราคาครับบัดนี้ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครบนี่ มาดิม
เปิดไว้ 79,000 บาทครับผม
เพิ่นเปิดไว้ 79,000 บาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้ เบอร์โทรแหน่ 062 532 7832 ครับพี่น้อง เบอร์โทรเพิ่นครับ เผื่อสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง หรือว่าสิเข้ามาชมตัวจริง อยู่หน้าคอกเพิ่นก่อนก็ได้ครับ พิกัดหน้าคอกก็อยู่บ้านโนนสูง ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ เข้ามาชมตัวจริงต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้เลยครับพี่น้อง ราคาก็ต่อรองได้ เอา เดี๋ยวเอาลูกออกซะก่อน มาดิม ลูกออก เดี๋ยวชมแม่ก่อนครับพี่น้อง รายละเอียดแม่ก่อน นี่ครับ แม่ก็ท้ายสูงหลายปานใดมาติแม่
สูง 143 บวกครับผม
143 บวกเนาะ ตำหนิมีบ่
รับประกันตำหนิให้ครับผม
รับประกันตำหนิ ขาถกขาถอน ส่วงสุด หางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ นมติ่งก็บ่มีดอกเนาะ
บ่มีครับผม
โครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้อง ชิดสะดือก็งาม
หน้าโหนกดีครับ หูสั้นประมาณ
โหนกใหญ่หูสั้น ได้ลูกมาแล้วจักตัวมาเตรียม
ลูกตัวที่สองตัวนี้ครับ
ลูกตัวที่สองนำก้นนี่บ่
แม่นครับผม
ลูกตัวที่สองนำก้นครับ ตัวสามในท้องเนาะ
แม่นครับ
เอาไปรุ่นเอาบ่
แม่นครับ ตัวสามในท้องเอาไปรุ่นเอาครับ
ตัวสามนี่เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง เพิ่นผสมให้แล้วก็เอาไปรุ่นเอา ติดบ่ติดก็รอชมอีกจักเดือนหนึ่งเนาะ
แม่นครับ ตรวจท้องเอา
ตรวจท้องเอาครับพี่น้อง แข้งขาดี กีบเล็บก็งามครับ เบิ่งครับ ความยาว ความลึก ความหนาได้ แดงครับ กะบ่สู้ลูกปานใดครับ จ่ายลูกแดงกว่าครับ ใจลูกนี่สุดยอดเลยครับเบิ่งครับพี่น้อง ลูกสาวท้ายสูงหลายในมาติมลูกสาว
สาวไทยสูง137ครับ
ท้ายสูง137ครับพี่น้อง เป็นลูก
8 เดือน
เป็นลูกหยังก็ลูกของ
CY096ครับ
ลูก CY096บ่มีใบเนาะ
บ่มีครับ
ใบบ่มีครับพี่น้องใบเสียเนาะ
แม่นครับเจ้าของเพิ่นหาให้บ่เห็น
ก็ขอเพิ่นหาให้บ่เห็นครับพี่น้องเบิ่งครับย่นยับความหนาความลึกความยาวความแดงได้เลยครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดเขาไว้บ่นี่
ยังครับยังบ่ทันเฮ็ด
โอ้บ่ได้เฮ็ดบ่ คือสิจังสิบ่เกิดนี่เนาะ
แม่นครับเขาน้อยกามเขาน้อยกามเขาบ่ใหญ่คือแม่ครับ
เขาน้อยครับเบิ่งครับ ไล่มาซื้อแดดๆ เบิ่งครับความ
นะครับเบิ่งนำแน่
หนาความ ลึกย่นย่น ไผมักยับมักย่นนี่
ได้การเลยแล้วครับตัวนี้
ตรงสเปคเลยครับเบิ่งครับมัก
อายุ 8 เดือนสิสูงส่ำแม่แล้วครับ
มักย่น อายุ8 เดือนครับพี่น้อง8 เดือน เบิ่งครับแม่กับลูกความหนาความย่น ซ้ำแม่เกียบซ้ำแม่ล่ะครับ อีกน้อยหนึ่ง ถ้าครบปีนี้คือสีซ้ำแม่อยู่ผมว่า คิดว่า เดี๋ยวอีกอยู่4 เดือน เอาไปเลี้ยงเบิ่งครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเบิ่ง สนใจก็ โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับแดดส่องครับมื้อนี้
อยากดีครับ
สีกะ เป็นสีเดียวกันนะครับกับในโทรศัพท์กับอยู่ข้างนอกก็ได้
ลูกดีกันครับ
สีเดียวกันครับลูกแม่ จูงย่างจักบาทกันนะมาติม ลูกกับบ่มีตำหนิเนาะ
โอ้นี่ครับผมรับประกันตำหนิให้เบิดครับผมลูก
ลูกกับบ่มีตำหนิเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง ลูกทั้งลูกทั้งแม่ขาทกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับ
งามครับ
เบิ่งครับ
ใช่ใหญ่ๆเลยครับลูก เงาหาง
ท้ายเงาหางเงาหางลูกก็เงาหางแม่ สุดยอดเลยครับลูกก็ได้
ยับย่นยืนงามดีครับ
นี่ครับราคาเท่าไหร่ก่อนมาดิม
79,000 บาทครับ
79,000 บาท
ครับผม
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง โทรเข้ามาต่อรองเอาเด้อครับ เบอร์โทรเพิ่นกะ เอาอีกรอบแหน่เบอร์โทร
062ครับ
062
532
532
7832ครับ
7832ครับพี่น้องเบอร์โทรครับ โทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับ นะครับรถส่งเพิ่นก็มีครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล ก็ คุยเอาราคาครับพี่น้อง ค่าส่งเพิ่นก็
ส่งฟรีฮอดบ้านครับผม
ส่งฟรีเนาะ
ครับผม
ส่งฟรีฮอดบ้านครับในเขตอีสาน
แม่นครับ
อยู่ในเขตภาคอีสานส่งฟรีฮอดบ้านครับ พี่จุงมาซื้อแดดพี่อีกจักหน่อย
ครับมามา
มัน
มันครึ้มมันดำโพด
ครึ้ม มันครึ้มมันซ้ำ นี่ครับต้องถึกแดด
ดำโพด
นี่ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งหนา ว่ารถไฟนะครับต่อกันนี่ ยาวเป็นยาว ตัน
อาย่นดีครับเลือกที่
ยับย่นเห็นเลยครับนี่ยับยับย่นย่นเลย
ที่สะดืองามพร้อม
สิสะดือก็ได้กันคักทั้งแม่ทั้งลูกเลย งามครับพี่น้อง เขาแม่ก็ ยาวแม่จักหน่อยก็พอดีแหละ ส่ำนี้บ่น่าเกลียดครับ
แม่สดยังก็ยังสดดีอยู่ครับ
ยังสดดีอยู่งัวก็บ่ได้ ขี้ร้ายครับจ่ายลูกงามพร้อมใครสนใจก็โทรเข้ามาต่อรองเอาเด้อครับ 79,000 บาท
ครับผม
ต่อรองเอาครับพี่น้องครับใหญ่เวียดจักมาได้ไสแล้วครับพุ่น
นักแล้วบางอาการ
ใหญ่เวียด
ยุ่มแล้ว
ใหญ่เวียดมาแต่เบิ่งงัวบ่ครับนี่
แม่นครับ
นะครับ
เบิ่งงัว
ลูกชายเบิ่งจูงแทนมื้อนี้ ราคาก็พอฟังครับพี่น้องพอเลี้ยงครับ ราคาบ่ถูกบ่แพงครับ ตัวเนื้อตนตัวนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง งัวนี่สมน้ำสมเนื้อครับ ราคา เพิ่นก็เปิดไว้ให้ต่อรองก็โทรเข้ามาต่อรองเอาครับ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ ในท้องก็ยังเอาไปรุ่นให้อีกครับ ซื้อสองรุ่นสามเนาะ
แม่นครับ
ซื้อสองรุ่นสาม นี่ครับ ยับยับย่นย่น
สูงส่ำแม่นะครับเบิ่งเทียบใส่กันโลด
แม่กับลูกอีกบ่โดนก็สูงส่ำแม่แล้วครับนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ผู้ใดสนใจก็จังโทรมาต่อรองเอาอยู่หลังไมค์เด้อครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะไปพลาดคลิปใหม่ๆ ก็ช่วงนี้เพิ่นก็ได้เข้ามาเรื่อยๆครับงามๆมี มาเรื่อยๆครับ นี่ครับ งามครับแดงย่นหนาลึกได้สุอย่างครับ รับประกันตำหนิเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม